สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดี เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
มีเวลาหน่อยแล้วพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณครับอยากให้ลอง
สวัสดี เอฟ ซีอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แต่ว่าเวลาที่จำกัด ยังที่
รวมไปถึง เอฟ ซีช่อง YouTube และก็
บอสโจบอกนะครับ
Facebook Fanpage
เวทีเครื่องเสียงบ่มีปัญหาครับที่หาบ่ดี
ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน
นะครับบ่มีปัญหาเรื่อง
เบิร์ดสุภูสุคนนะครับ พี่น้องนะครับ
เขาอูสอบ
บรรยากาศนะครับด้าน
อยู่ที่
หน้า
อูสั่ง
นะครับด้านหน้าทางเข้านะครับ
ร้อยเอ็ดนะครับ ยาวเสร็จกับประมาณหกโมงครึ่งเนาะ
เกาะกลางบ้านขวาวนะครับอำเภอเสลภูมิ
ขอบคุณลูกสาวมากนะครับไว้เจอกันนะครับเวที
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องนะครับ
เปิดไปนิดนึงนะครับวันนี้ก่อนที่จะเปิดทำการแสดงครับ
เมื่อนี้นะครับหลังจากที่ รถ
ผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มจาก
ขนระบบไฟนะครับ รวมไปถึงระบบเครื่องมิกมีปัญหานะครับ นั่นก็คือเบรกแตกนะครับ เสียโนนว่าเบรกแตกแล้วก็คลัตช์มีปัญหานะครับ
ปกติขวดใหญ่นะครับจำหน่ายขายอยู่ที่ขวด
ก็ต้องจอด แวะซ่อมนะครับ เดินทางมาถึง นะครับ มาถึง
แต่วันนี้
หน้างานประมาณสองทุ่ม
วันนี้เราไม่ขายนะจ๊ะนะครับแจกฟรีนะครับกับเครื่องดื่มโสมทีรังสรรค์
เกือบสองทุ่มครึ่งนะครับ หลังจากนั้นทีมงาน ทีมงานเพชรนะครับ ทีมงาน
พี่น้องย่างไปเยี่ยมครับนะครับดูระดับมือ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ซอยกันเนาะนะครับซอยกันขน
เครื่องดื่มโสมโอทีแต่อายุ
นะครับ ซอยกันติดตั้งระบบไฟระบบเสียงนะครับ
เราจะแจกให้กับท่านหากไม่หน่อยไปเรื่อง
นะครับใช้เวลาประมาณ สี่สิบนาทีเป๊ะนะครับ
เออเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
ตามเสียนนท์บอกเลยนะครับ
นะจ๊ะที่ลูกสาวเลิกถือว่าได้
นะครับหลังจากนั้นก็เริ่ม check sound นะครับ
เอามีแค่ยังไงเพราะอะไรเพราะว่าคาแรคเตอร์เดียวกันไหมอาจจะเป็นที่นักร้องหรือเป็นที่ยังไง
เริ่ม check sound ตอนนี้ check sound ไป สองงานเพลงแล้วนะครับ
เนาะนะครับขอฟังเสียงหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้นี้เบามากเลย
ก็เหลือนะครับเหลือ เปิดงานเนาะนะครับ เหลือเปิดงานนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับเสลภูมิ
โอเคโอเคเดี๋ยวขอความสำเร็จกับลูก
นะครับ พี่น้องทั้ง
อาแจกพี่ได้พี่น้องเด้อเดินไปนะครับแจกฟรีนะครับกับเครื่องผสมโอที
ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องเฮา นะครับมา
เมื่อกี้นี้เสียงบริเตอร์เบามากนะครับ
รอ อยู่ทางเข้านะครับ พี่น้องนะครับ เฮ้ย พี่น้องเฮาเนาะนะครับ เบิ่งทีละนะครับ
ฉีกฉีก
คักหลายพี่น้องคักหลายนะครับ เอ้ยคนไหมนะครับ แห้งเดือกแห้งหลายนะครับ แห้งเดือกแห้งหลายอีหลีนะครับ ก็จะเป็นแนวนี้นะครับกันเป็นทางอีสานบ้านเฮาเนาะนะครับ อีลากำลังจะ check sound นะครับ พี่น้องนะครับ หากเบิ่งคนด้านหน้าเวทีนะครับด้านในสาวน้ำยืนคือจะประจำการอยู่นะครับ เฮ้ย เบิ่งทีละนะครับ แห้งเดือแห้งหลายนะครับ พี่น้อง บัตรร้อยสามสิบนะครับมื้อนี้นะครับ นะครับ บัตรหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ บัตรหนึ่งร้อยสามสิบบาทเด็กแปดสิบนะครับ คนหลายครับพี่น้อง ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะครับ ปาดพี่น้อง อ้าวเอิ้นหักนางเอกน้อยมาแล้วพี่น้อง อยากฟ้อนก็ฟ้อนอยากเต้นก็เต้นนะครับ รอซื้อบัตรก็ฟ้อนได้ก็ม่วนได้นะครับพี่น้อง ได้บัตรแล้วบ่แม่บ่ทันได้บัตรบ่ บ่ทันได้ซื้อบัตรบ่ บ่ <laughs> ม่วนน่ะม่วนแล้วม่วนแล้วนะครับบ่ทันเข้าก็ม่วนแล้วนะครับพี่น้อง ฟ้อนก่อนเต้นก่อนม่วนก่อนนะครับพี่น้องนะครับนี่ บ่ต้องรอไปเต้นข้างในนะครับเต้นได้ตั้งแต่หน้าเวทีเลย ม่วนก่อนได้เปรียบนะครับพี่น้อง เฮ้ยคนแม่ คนหลังเข้ามาพี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนน้ำอ่อนซ่อนน้ำ นางล่านางล่าลืมอาย เออเออ ม่วนแล้วม่วนแล้วพี่น้องม่วนแล้ว เฮ้ยคนแม่ เบิ่งแต่ละคนกำลังหลังมา สุดยอดสุดยอดนะครับ ดีใจนะผู้จัดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เลื่อนมาแล้วรอบนึงนะครับ อีหลาเช็คซาวเอินทางนางเอกน้อยแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ แต่ว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าพี่น้องเฮาก็กำลังทยอยทยอยเข้ามาแบบบ่ขาดสายเลยนะครับเอ้ยหลายนะครับ ข้างในก็หลายแล้วเด้นะครับยังมาแบบหลายอีกนะครับยังมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับนี่
มื้อนี้ไก่บักร้านบักขอไว้มาต่อกูต่อเอาตัว
อ่ะช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญได้เสนอ เรื่องจากผู้จัดการ
เสลภูมิพี่น้องเอ้ยขนาดเมื่อวันที่สิบแปดอยู่อาจสามารถก็บอกไก่กันเด้สิบกว่าโลนะครับ
มาจากไหนครับ มาจากไหน
มาแต่อุบลครับ เมื่อวันที่สิบแปดอยู่อาจสามารถนะครับสิบเก้าอยู่ขอนแก่นนะครับยี่สิบกลับมาเสลภูมินะครับสิบแปดกับยี่สิบบ่ได้ไกลกันเลยได้อพี่น้องนะครับสิบแปดกับยี่สิบอยู่ประมาณประมาณเศร้ากิโลนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮายังหลายหลายนะครับร้อยเอ็ดนะครับ
เนี่ยนี่เสียวเห็นนี่นี่สิอะไรเห็นกับน้องกับนุ่งนิสัยมึงนี่เนาะให้เขาไปให้เขาไปรอทอ
คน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 คักขนาดเลย เป็นยังไงบ่าวสน
จะไปเยี่ยวข้างรถตู้
เห็นคนฮะ ต้องไปยืนเฝ้านะ
เฝ้ารถตู้
<laughs> เจ้าเห็นคนแล้วเป็นยังไงปะตอนนี้เฮ้ยเบิ่งเจ้าล่ะ ไปตามทางพุ่นนะฮอดทางดำพุ่นนะ
ผมมาจะตีแกสมาธิหันเนาะ
เฮ้ย
ผมมาตีแกสมาธิหันรถจอดตั้งแต่ข้างปั๊มนายกทาง
มา รถจอดวะทีมาแต่ตีไก่วะซานบ่ทันได้เข้าฮอดบ้านได้นี่นะ
เข้าแล้วครับ
เข้าแล้วแม่นบ่
ไกลไปเก็บ
โอ้เอาไก่ไปเก็บหมานอยู่บ่ล่ะหมาน
ไม่อาชีพเป็นไกลว่าหมานี่เฮ็ดจังไดเนาะ
เอออัดคลิปมาบ่หมานก็ต้องบ่หมาน ดีใจนะผู้จัดพี่น้องเอ้ยนะครับ
สี่หกสี่
มาเบิ่งอย่างบ่าวสนบ่าวสนลำเพลิน Official ขนาดว่าวันที่สิบแปดอยู่ อยู่อยู่อาสามารถเนาะ
แม่นห่างจากนี่เท่าไหร่สิบกิโล
สิบกิโล แล้วเมื่อคืนข้ามไป
จากนี้ไปสิบสามโล
เขาสวนกวางคืนเดียว กลับมาเสลภูมิอะยะคือเก่า
โอ้เมื่อคืนนี้สุดยอดเลย
โอ้ยเมื่อคืนเป็นหมื่นคนเป็นหมื่นแมน
คนคนเป็นหมื่นเดินหมื่นฮะ
เมื่อคืนอยู่เขาสวนกวางขอนแก่น นะครับ
คนเป็นหมื่น
แต่ว่างืดมองนี่นะงืดนี่นะนี่นะ อืม งืดอาจสามารถกับเสลภูมิห่างกันสิบกิโลนี่นะเนี่ย คนยังหลายคือเก่าอยู่พี่น้องนะครับนี่ มาแล้วมาแล้วพี่น้องอายะแล้วนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นเปิดพิธีนะครับพิธีเปิดเปิดงานข้างในนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับข้างในเนาะนะครับ ฮะ <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งพิธีเปิดด้านในนะครับ ขอบคุณนะครับ